วันนี้เป็นวันเปิดพลังรักแคร์ซึ่งเป็น ศูนย์ดูแลพยาบาลผู้ป่วย ตามแนวทางสันติอโศกอีกแบบหนึ่ง ถือฤกษ์วันครบรอบ1 ปี 11 เมษายน 2568 เป็นวันเปิดงานเปิดศูนย์ ระดมองค์ความรู้ เกี่ยวกับผู้ที่มีความรู้ด้านดูแล พยาบาลผู้ป่วย มาร่วมมือกันโดยนิมนต์สมณะมา4 รูป สถานที่นี้ก็อยู่ในซอยนวมินทร์ 44 ติดกับ ตึกขาว มีผู้มาร่วมงาน อยู่ในวัยระดับ มากกว่า 40 ขึ้นไป
มีทิฏฐิมีศีลที่เสมอกัน จึงมีอะไรที่มาเกี่ยวโยงเกี่ยวพันกัน ความเกี่ยวโยงเกี่ยวพันกันก็แล้วแต่เหตุปัจจัยองค์ประกอบ แต่การที่สังคมอโศกเรากว้างขวางได้มีหลายที่ ถึงมีคนชื่อเยอะแต่ในคนที่เยอะเนี่ยก็มีคนที่เรา คุ้นเคย
หลังช่วงเช้าทำบุญเปิดศูนย์พลังรักแคร์
ขอให้มีหมู่มีมวล มีสองคนสามคนสี่คนห้าคน
ฝนก็ตกฉลอง
มันก็จะ
เปิดศูนย์ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่มาสรุป
ทำให้รู้สึกว่าอบอุ่น เห็นตัวอย่างคนนั้นก็ออกกำลังคนนั้นก็ไปนั่นไปนี่
หรือ ลองแชร์ความรู้สึกนึกคิดประสบการณ์ของกันและกันว่า
แพทย์เขา นี่เขา มันได้เรียนรู้เป็น
ควรจะทำอะไรต่อไปเป็นขั้นเป็นตอนเป็นขยัก
ปริยาย มันเป็นกำลังใจได้
เป็นช่วงด้วยกัน
อย่างน้อยเนี่ยที่เคยอยู่คอนโดคนเดียวมาในหมู่พวกเราไม่น้อย
เริ่มต้นตั้งแต่คัดคนไปฝึกอบรม
อยู่คนเดียว อย่างป้าเป็ดเนี่ยยังไม่ไปเยี่ยมเลย
หลักสูตรเกี่ยวกับผู้ดูแล
เขาจะรู้สึกโดดเดี่ยวมากยิ่งขึ้น
แล้วก็มีกลุ่มเป้าหมายเป็นใครบ้าง
หรืออะไรก็ตามที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะไปโรงพยาบาลเดี๋ยวจะมีอะไรไปทำ
เริ่มต้นตั้งแต่คนวัดที่อายุมาก
เป็นเพื่อนอะไร
ขยับไปเป็น
ความรู้สึกในจิตใจจะต่างจากเมื่อก่อนมาก
ผู้สูงวัย ตามตึกต่างๆของสันติอโศกเช่นพวกตะวันงาย 1ตะวันงาย 2หรือญาติธรรมที่อยู่
เป็นจุดที่ว่า เป็นแรงจูงใจผมมากเลย ผมคิดถึงจิตใจ ของผู้สูงอายุที่โดดเดี่ยว น่าช่วยเหลือ
ใกล้ๆบริเวณนี้
คือผมตั้งเป้าสูงกว่านั้น
แล้วก็ใครจะมาเป็นจิตอาสา
คือไหนพาไปโรงพยาบาลทั้งหมดบ้าน
ระดมความรู้ความสามารถที่ ใครมีความสามารถด้านไหนที่จะ
เราต้อง สร้างกลุ่มนี่
มาแชร์มาเฉลี่ย
เขาดูแลกันเองเห็นตัวอย่าง
กับ
เช้าก็
ผู้สูงวัย
ออกกำลังกายมาทำวัดมานู่นนี่
อันนี้ก็ แชร์ประสบการณ์ว่า
อะไรเนี่ย
จะดูแลผู้สูงวัยยังไง
ทุกอย่างจะเปลี่ยน เวลาไปอยู่คนเดียวเนี่ย
ทางนู้นก็มีมาจากทาง
เหงาเหงา
อยากจะให้ผู้สูงอายุที่พอช่วยเหลือตัวเองได้มาที่นี่สามสี่คนอายุอย่างน้อย
ลานาโศก ก็มาแลกเปลี่ยนว่าทางลานาโศกก็มี สวเยอะ
แล้วก็ช่วยกันทำอาหารว่างทานกันเป็น
มี ประสบการณ์อะไรบ้างก็กำลัง
คนสูงอายุไม่ต้องทำอะไรที่เป็นประโยชน์ส่วนใจ
แชร์เชียร์กันอยู่อันนี้เป็นมิติใหม่ที่ดีมาก
และจะดีกับ
วันนี้สมณะทั้ง 3 รูป
สุขภาพทั้งด้านร่างกายและจิตใจ
ก็ได้พูดเปิดใจ ให้ความสำคัญกับเรื่อง
ขออนุญาตนะคะ
การดูแลผู้สูงวัย
หนูจะรับตารางเวรวันไหนไปเยี่ยมคนแก่ดีคะ
ทุกคน
อ๋อ เราไม่ต้องจัดตารางเขาจะ
อยู่ในช่วงเกิดแก่เจ็บตาย
มีโปรแกรมเมื่อไหร่แล้วผมก็ ไม่ติดธุระอะไรอาจารย์
กำลัง
คืออยากได้ตารางเรียนไว้ก่อนนะคะ
ประสบการณ์
มีอา
ตารางเรียน
ไลน์ของอามีอยู่แล้วค่ะ ก็มีจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และอาทิตย์อารับตอนไหนขอให้อาเป็น number one number one
ก็อาจจะวันจันทร์ วันศุกร์อะไรเงี้ย
สองวันเลยจันทร์กับศุกร์
อันนี้กำลังทดลองจะเฉลี่ยดูใครว่า
ก็มี
จันทร์กับศุกร์แล้วสะดวกเวลาไหนคะ
จะมีใครไปเยี่ยม
สะดวกเวลากลางวันทุกเวลา เช้ากลางวันเย็นและก่อนนอน สามเวลาหลังอาหาร งั้น จันทร์กับศุกร์นี้คือตารางของอานะคะอันนี้อาเพชรพอจะว่างไหม
เรียกว่าตอนนี้ คุยกันไปท่ามกลางเสียงฝนตก
คือตอนนี้ พอพี่ประชุมจะให้เป็นผู้จัดการนะรู้สึกสะดุ้งโหยงนิดนึง ว่าเฮ้ยเราจะออกมาได้ไง พอตอนหลังมา วันนี้เนี่ยเราถึงวันนี้เนี่ย ผมได้คิดแล้วว่าสงสัยต้องเสียสละมา